สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทานทิพย์ พลสิทธิ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ วันนี้จะมานำเสนอบทเรียนเรื่องค่าการกระจายนะคะ การวัดการกระจายเป็นการพิจารณาถึงลักษณะการกระจายของข้อมูลว่ามีการกระจายมากน้อยเพียงใดเพื่อประกอบการเลือกข้อมูล เมื่อข้อมูลแต่ละชุดมีการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางเท่ากัน โดยแบ่งได้ 2 วิธีคือ การวัดการกระจายสัมบูรณ์ และการวัดการกระจายสัมพัทธ์ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ตัวแรกการกระจายสัมบูรณ์ การกระจายสัมบูรณ์คือการวัดการกระจายของข้อมูล ด้วยค่าวัดทางสถิติที่มีหน่วยเช่นเดียวกับข้อมูล หรือเป็นกำลังสองของหน่วยของข้อมูล เพื่อใช้พิจารณาว่าข้อมูลแต่ละตัวมีความแตกต่างกันมากหรือน้อยเพียงใด ในที่นี้จะศึกษาค่าการวัดการกระจายสัมบูรณ์อยู่ 3 ชนิดนะคะ ก็คือพิสัย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็ความแปรปรวน ส่วนการกระจายสัมพัทธ์ การกระจายสัมพัทธ์คือการวัดการกระจายของข้อมูลด้วยค่าวัดทางสถิติที่ไม่มีหน่วย ซึ่งเป็นค่าที่ใช้ในการเปรียบเทียบการกระจายระหว่างข้อมูลมากกว่า 1 ชุดนะคะ เรามาเริ่มพูดถึงการกระจายสัมบูรณ์ตัวแรกนะคะ ก็คือพิสัย พิสัยคือค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูลชุดหนึ่ง โดยคำนวณจากผลต่างระหว่างค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของข้อมูลชุดนั้นนะคะ โดยหาได้จากสูตรพิสัยก็คือค่าสูงที่สุดลบด้วยค่าต่ำที่สุดนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ผลการสอบรายวิชาคณิตศาสตร์ คะแนนเต็ม 100 คะแนนของนักเรียน 10 คนนะคะ โดยมีข้อมูลดังนี้นะคะ 10 70 71 72 73 74 75 76 77 และก็ 100 จากข้อมูลนะคะ ตัวข้อมูลที่มีค่ามากที่สุดคือ 100 ข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุดคือ 10 นะคะ พิสัยก็คือเอาค่ามากที่สุดลบค่าต่ำที่สุดก็คือ 100 ลบ 10 ได้เท่ากับ 90 นะคะ ข้อสังเกตนะคะ ข้อดีของการใช้พิสัยในการวัดการกระจายของข้อมูลคือสามารถหาได้สะดวก แต่การวัดการกระจายของข้อมูลโดยใช้พิสัยเป็นการวัดการกระจายของข้อมูลอย่างคร่าวๆ เพราะพิสัยคำนวณจากข้อมูลเพียง 2 ค่าเท่านั้น คือค่าสูงสุดและค่าต่ำสุด ไม่ได้ใช้ข้อมูลอื่นๆในการคำนวณเลย ดังนั้นการใช้พิสัยในการวัดการกระจายอาจจะให้ข้อสรุปที่คลาดเคลื่อนได้นะคะ ตัวต่อมานะคะคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ ค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูล โดยเป็นค่าที่บอกให้ทราบว่าข้อมูลแต่ละตัวอยู่ห่างจากค่าเฉลี่ยเลขคณิต ประมาณเท่าใดนะคะ สูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ ซิกมานะคะ ตัวนี้อ่านว่าซิกมา จากสูตรนี้นะคะ เราก็ไปแทนค่าเลย โดยที่ xi ก็คือ ข้อมูลนะคะ ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ n n คือขนาดประชากร มิวคือค่าเฉลี่ยของข้อมูลของประชากรนะคะในชุดนี้ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มตัวอย่างนะคะ โดย s แทนค่าเฉลี่ยเลขคณิตของกลุ่มตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยก็คือความสูงของนักวอลเลย์บอลหญิงของโรงเรียนแห่งหนึ่งจำนวน 10 คนนะคะ ก็คือมีข้อมูลดังนี้นะคะ 174 171 170 184 180 179 169 178 181 แล้วก็ 160 นะคะ เราก็ <coughs> มาแทนค่าในสูตรกันเลยนะคะ โดยขั้นตอนแรกที่เราต้องทำนะคะ คือหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ ค่าเฉลี่ยนักเรียนคงจะเคยหากันมาแล้วนะคะ ในบทเรียนก่อนหน้าก็คือนำ ข้อมูลทั้ง 10 ตัวมาบวกกันนะคะ เราก็บวกกันแล้วมันก็จะได้ 1,746 นะคะ หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ 10 ตัว มันก็จะได้ 174.6 นะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเรามาสร้างตารางนะคะ xi ก็คือข้อมูลตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 10 นะคะ ก็แทนลงไป xi มี 10 ตัวนะคะ xi ลบมิวก็คือนำข้อมูลช่องนี้นะคะ ลบด้วยค่าเฉลี่ยของเราที่เราหาได้เมื่อกี้ก็คือ 176 174.6 นะคะ มาลบกันก็คือได้ 0.6 ช่องนี้ก็คือนำช่องนี้นะคะ xi ลบมิวมายกกำลังสองทำแบบนี้จนครบทั้ง 10 ช่องนะคะ แล้วก็รวมช่องนี้ โดยของเรารวมออกมา <coughs> ก็จะได้ 468.40 นะคะ ดังนั้นซิกมาก็คือรากที่ 2 ของ 468.40 หารด้วย 10 นะคะ ค่าของมันประมาณก็จะเป็น 6.84 นะคะ นั่นคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้ประมาณ 6.48 เซนติเมตรนะคะ จากตัวอย่างนี้สามารถนำส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมาใช้อธิบาย ว่าโดยเฉลี่ยแล้วความสูงของนักวอลเลย์บอลหญิงแต่ละคนของโรงเรียนแห่งนี้ต่างจากความสูงเฉลี่ยประมาณ 6.84 เซนติเมตรนะคะ ต่อมาตัวที่ 3 นะคะ ความแปรปรวน ความแปรปรวนเป็นค่ากำลังสองของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ดังนั้น การคำนวณค่าความแปรปรวนสามารถคำนวณเช่นเดียวกับค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ แต่ไม่ต้องถอดรากที่ 2 นั่นก็คือเท่ากับค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสองในกรณีประชากรแทนด้วยสัญลักษณ์ <coughs> เหมือนกับของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเลยนะคะ แล้วก็ของกลุ่มตัวอย่างก็แทนด้วยสัญลักษณ์เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรนะคะ อ่านว่าซิกมาจะสังเกตว่าตัวนี้นะคะจะไม่มีการถอดรากที่2นะคะ อย่างอื่นก็เหมือนกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเลยนะคะ อ่ะทีนี้จากตัวอย่างที่2ที่เรา หาค่า ความแปรปรวนได้นะคะ ของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมันจะเท่ากับรากที่2ของตัวนี้ใช่ไหมคะ แต่ความแปรปรวนไม่ต้องถอดรากนะคะ ก็คือ 468.40 หารด้วย 10 เท่ากับ 46.84 นะคะ แต่สังเกตว่าหน่วยมันจะเป็นหน่วยกำลังสองนะคะ คือข้อสังเกตส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมีหน่วยเดียว กับหน่วยของข้อมูล แต่ความแปรปรวนมีหน่วยเป็นกำลังสองของหน่วยของข้อมูลนะคะ ขอบคุณค่ะ